อ่ะมาดูบ้านใหญ่ชลบุรีกันบ้างนะคะ
เดือดเดือด
<laughs> สรุปใครเป็นอัลไซเมอร์ <laughs> ใครความจำไม่ค่อยดีอ่ะเดี๋ยวมาดูข่าวนี้กันนะคะ คุณสนธยาคุณปลื้มนายกเมืองพัทยานะคะนักข่าวก็ไปสัมภาษณ์ว่าเอ๊ะเห็นว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยจะเข้ามาจัดการปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในจังหวัดชลบุรีหรือเปล่า คุณสนธยาบอกว่าขอบพระคุณพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่มีความเป็นห่วง ตนเองนั้นก็เคารพพลเอกประยุทธ์สูงสุดอยู่แล้ว แต่มีแต่ด้วยนะแต่อย่างไรก็ตามสำหรับเรื่องดังกล่าวต้องเอาความจริง
อืม
และข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นมาพูดกัน เพราะว่าสิ่งที่ออกมาอาจจะทำให้คนรู้สึกว่ามันเกิดความแตกแยกกันไม่สามัคคีกันในพื้นที่ ดังนั้นเอาข้อเท็จจริงขึ้นมาพูดกัน ว่าจริงๆแล้วปัญหามันคืออะไร จะได้เกิดความชัดเจน และไม่ทำให้ทุกคนคิดว่าเป็นเรื่องของนักการเมือง มาทะเลาะกันเรื่องผลประโยชน์หรือว่าอำนาจ แต่คุณสนธยาบอกว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวที่ต้องมาคุยกันว่าเป็นความจริงหรือความเท็จหรือว่าจะเป็นนิทาน ทีนี้นักข่าวก็เลยถามว่า ไม่ได้หมายความว่าคุณสนธยาเนี่ยจะไปคุยกับคุณสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีแรงงานโดยตรงหรือเปล่า คุณสนธยาตอบว่าคงไม่คุยนะคะเรื่องส่วนตัวหรือว่าอะไรหรอกแต่ต้องเข้าใจว่าเรื่องนี้เป็นความเป็นห่วงของผู้ใหญ่และคนในพื้นที่ที่ห่วงว่าจะทำให้เกิดปัญหาหรือว่าความแตกแยกเกิดขึ้น ดังนั้นนะคะคุยกันเรื่องข้อเท็จจริงดีกว่า ทีนี้ถามถึงการสมานรอยร้าวว่าจะเป็นไปได้ไหมคุณสนธยาบอกว่าเป็นเรื่องความคิดเห็นและแนวทางการทำงานที่แตกต่างกันมากกว่า ต่างคนต่างมีทางมีวิธีการของตัวเอง ตนก็เลือกที่จะมีแนวทางอยู่บนพื้นฐานของความจริง ไม่โกหก ตนก็ไม่เคยโกหก เอาความจริงมาพูดดีกว่า อย่าเอาเรื่องที่เป็นสิ่งปรุงแต่งหรือว่าไม่เป็นความจริง หรือว่าโกหกมาเล่าสู่กันฟัง หลายคนบอกว่าสสชลบุรีเนี่ยเกิดความแตกแยกแบ่งฝักแบ่งฝ่ายกัน คุณสนธยาก็ตอบว่าธรรมดาทางการเมืองอาจจะมีความเห็นที่แตกต่างกันได้นักข่าวก็ซักต่อว่าตอนนี้บ้านใหญ่รับศึกหนักเลยใช่ไหม คุณสนธยาบอกว่าเราเชื่อมั่นว่าสิ่งที่ทำงานกันมาอย่างยาวนานจะผ่านเป็นเครื่องวัดได้ ซึ่งข้อเท็จจริงมันมีอยู่ ไม่ต้องพูดอะไรมาก ความจริงกับนิทานมันคนละเรื่อง นิทานปรุงแต่งมาให้ดูพิสดารน่าฟัง ขณะที่ความจริงก็คือความจริง จะนานแค่ไหนเรื่องที่เกิดขึ้นยังเป็นความจริงอยู่ จะพูดเมื่อไหร่ก็ยังเป็นความจริง ไม่ต้องจดต้องจำด้วย เหมือนกับภาษิตที่ระบุเอาไว้ว่า ความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย แต่เรื่องโกหกบางบางทีเราต้องจดเอาไว้บ้าง เพราะหากไปพูดครั้งต่อไปจะไม่เหมือนเดิม จำไม่ได้
คือ คือดิฉันเนี่ยก็พยายามอ่านนะ
<laughs> ค่ะ
พยายามอ่านเพราะว่าแล้วก็วงด้วยนะว่าคุณสนธยาพูดว่าความจริงความจริงความจริงเนี่ยมีแบบ
ค่ะ อ่าเอาความจริงมาคุยกัน
มีประมาณสิบครั้งได้กับความจริงแต่ว่าก็กำลังรอดูอยู่ว่าคุณสนธยาจะพูดอะไรเกี่ยวกับความจริงที่เกิดขึ้นหรือเปล่า
ใช่ ไม่บอก
ไม่มีไม่มี
อืม
คือมีแต่บอกว่าเอาความจริงมาคุยกันสิความจริงมาคุยกันแต่ว่า
อืม ไม่บอก
ก็ไม่รู้ว่าความจริงที่ว่าเนี่ยคืออะไร
ไม่มีรายละเอียด
ไม่มีรายละเอียดอะไรเนี่ยนะคะ
อืมค่ะ
แต่ว่าดูไม่แน่ใจว่าคุณสนธยาจะจะจบเรื่องนี้หรือเปล่าแต่ว่าคุณสุชาติชมกลิ่นบอกจบเหอะ
ค่ะ อืม
อยากจบ
อยากจบ
แล้วมันก็มีวิธีการจบที่ง่ายๆก็คือว่า ตอนนี้เนี่ยยังไม่แน่ใจว่า ทางคุณสนธยาคุณปลื้มเนี่ยแล้วก็ทางกลุ่มเนี่ยจะยังอยู่กับพลังประชารัฐต่อไปหรือเปล่า
ค่ะ
เพราะถ้ายังอยู่หมายความว่าจะต้องมีจุดยืนเดียวกันในการสนับสนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปแล้วก็ช่วยกันทำงานก็ก็อยู่กันต่อแต่ถ้าหากว่าไม่อยู่ไปอยู่พรรคอื่น
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็เมื่อถึงเวลาต้องแข่งขันก็มาแข่งกัน
ก็สู้กันกับพรรคใครพรรคมัน
ก็สู้กันอ่าก็สู้กันเท่านั้นก็จบ
อืม ค่ะ
คุณสุชาติก็มองว่ามันควรจะต้องจบเรื่องนี้ได้แล้วไม่น่ามีอะไรแล้วเนี่ยนะคะ